มานี่ตัวนี้
เนี่ยมันตัวท่าน
โอ้ มันฮอดโลบ่วะนี่โบ โอ้บ่ฮอดก็ยังหน่อยเด้อนี่เด้อ มานะครับ นี่ รอฟังนี่แหละมันปลาค่อยใหญ่สิมนนะ <laughs> ผมเฮ้อรอฟังนี่แหละปลาค่อยใหญ่สิมนอยู่หั่นแล้ว
ของแท้นี่
เออของแท้แล้วเว้ย
เอาคำนั้นเลยพี่ ลองดู
เอา แล้วมองปลาค่อยใหญ่ส้นเลาะฟังกันแล้ว
ของแท้มึงดู
เออ เอารุ่น รุ่นครับรุ่น
ของแท้
ครับมื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ ตึกแหว่านปลาพี่น้อง <coughs> มื้อนี้เว้ยหลังจากที่ไปลงคลิปมาหลาย มาโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย นี่
แต่ตีนมันไปฮอดพอดีตัว
มนตมวะ <coughs> มันมนตมแล้วมั้ง
ตมละปลาน่ะ
กำลังงมอยู่พี่น้อง ครับ จัด หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย เสียงบอลใส่เลย มาก็เอาหนูอยู่นะครับ ทั้งนั้นคนในป่า
ป่านนี้ท่านบ่ได้ปลาดุกนี่แปลว่าบ่มาหลายเด้
<laughs> เอาห่าวแล้ว บ่มีเลยพี่น้อง เหียน้อยนะนำน้ำฟังนะ <laughs> เหียน้อย
ผู้ใดเลี้ยงมาน้ำฟัง
ฮะ
รั้วน้ำฟัง
อืม
พอแล้วบ่ บัดนี้ตัว
ฮะ ปลานิลติ
เออ
โอ้ มีปลานิลพร้อมบ่วะ
โอ้ก็ว่าปลานิลตัวนี้ละ
เออ เอา
สองเทื่อล่ะปลานิลตัวนี้
โอ้ตัวไข่อยู่ตัวนั้น
นี่
โอ้ตัวใหญ่อยู่หุ่น
บ้านสองเทื่อนี่
โอ้เข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้ว
บ้านมันนี่ล่ะ
<laughs> รั่วไหมบ่ รั่ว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 
โอ้สูบ่ไหวดอกรั่ว
<laughs> ต้องรั่วเด้บ่รั่วบ่ได้ปลานิลใหญ่วันนี้พุ่นน่ะโอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ครับ
สองเทื่อแล้ว
โอ้ นั่นเรียบร้อยเพิ่นแล้วเด้นั่นพุ่นครับ
เย้
โอ้ ตาแฮพี่น้องคนใส่ของแล้วเอ้ย <laughs> คนบ่เป็นเอาแฮเป็นเอาอยู่ติ <laughs> งมดินไปยังบ่เห็นอยู่ติ <laughs> ขึ้นมาจังเห็น <laughs> โอ้นี่นะบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน
แล้วปลาดุกอยู่ในหันล่ะ
เอายังเหลือปลาดุกอีกอยู่ว่าซั่นว่าเอางม อ้าวมันรุ่นปลาดุกน้ำเพิ่นบาดนี้
ของปลาดุกสักสองตัวท่าน
เอา
เอา
แม่ เอาจวดนานโอ้
แหกันเลยเนาะ
เอา รุ่นครับรุ่น มันรุ่นน้ำกันบาดนี้
บ้านน่ะขั้นบ่สองขั้นบ่มีสองบ่มีสามนะบ่แม่นข่อย
เอามันรุ่นน้ำกันครับเริ่มเต็กตีนแล้วพี่น้อง เน็กตีนเน็กตีนไว้ ปลาข้อใหญ่สิออก เอา
ฟองน่ะไปเปิดเบิ้งไงคุณเด่น
ฮะ
ฟองน่ะไปเบิ้งหั่นน่ะ
ของเจ้
นี่
ของที่หรือปลาข้อใหญ่วะ <laughs> นี่ลองมาเบิ่งผลงาน <coughs> มาส้มของเฮาข้านโบ ส้มของพานโบ
อันนี้เจ้าของมันน่ะ เจ้าของมันน่ะ
บ่อยู่วะ <laughs> ของพานโบแม่นวะ นี่สิ โอ้ โอ้ทั้งดูโอ้เดียปลาข้อใหญ่พร้อมโอ้ <laughs> ทั้งปลาข้อใหญ่ โอ้ มาอยู่ตัวนี้ โอ้ มันหอดโลบ่วะนี่โบ โอ้หัวหอดกันยังหน่อยได้นี่เด้อ มานะครับ <laughs> โอ้หวานควายใหญ่ครับพี่น้องมันเป็นโล จวดโอ้ โอ้ ปลานั่นพุ่นแหละ นี่แล้วตายผู้ยังที่แล้วปลาควายใหญ่ นี่แหละเจ้าของนั่นน่ะปลาควายใหญ่เห็นตายย้อนว่านยังสิละ ว่าแต่ปลาควายใหญ่ขันว่านฮอดปานนี้ขันมีนกกระเซ็ด
จะปาด
ว่าแต่ปลาแล้วนกกระเซ็ด
ก็ตาย
เนาะเต็กตีนเต็กตีน เอาเมียเอาเมียเอาเมีย เอา ทำร่องดูมันยังก็ได้
แล้วเขาย่านปลายคำสาผู้แล้วประเด็นนั้นไหน
<laughs>
ทั้งวันตำบ่เปลี่ยนบานนี้แล้ว
เออ เบิ่ง ตรวจนั่น
แล้วบัด ฟาดบ่แตกบ่สมุด
เนี่ยบ่แตก พอแล้วหวะ
โอ้ประมาณนี้เนาะ เป็นหยังเด็กเตียนนะ แข็งแข็ง
เจ๋งดีๆบ่ค่อยใหญ่มันมักอยู่น้ำดินแข็งๆนะบ่ค่อยใหญ่น่ะ <laughs> มันไปหาหม่องทางออกอยู่น้ำดินแข็งๆแล้วบ่ค่อยใหญ่ เอ้ามาก็เอาหนูอยู่พุ่นมาก็ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นอยู่ทางนั้นพุ่น เงี้ยงเงี้ยงเงี้ยงอยู่ทางนั้นพุ่น เออ <laughs> มาก็อยากได้หนูพ่อมาดิ <laughs> เอา เนี่ยมันหลังเหียจะขวางว่าอันบ้านขึ้นนั่น ตวดนั่นเอา ให้สิมานพี่น้องเอา สี่คนเอา ทางดังใช่แล้ว มาทางดังใช่แล้วบ่ <laughs> เออ เอา
จ้า ตัวนี้ไปไหนแล้ว
พอแล้ววะ
พอแล้วที่นี่
คอยใหญ่อีกวะ
เอาประจานได้เด้อเอ
ปลาดุกปลาดุก
นี่ไม่ค่อยหมานของแท้นะตู้เชนบ่แหเขานะ
เออว่าลงไปปุ๊บได้เห็นพ่อปั๊บล้นน่ะนะ
ขนาดเขาว่านดอกกบดิหัน
<laughs>
ตั้งใจว่านป่าดิหัน
โอ้มาคักพ่อมาครับพี่น้องพุ่นเอาอยู่พุ่น
เดี๋ยวเปิดไปแล้วนี่พุ่นละ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเขาที่หาพ่อ มันปลาดุกหรือปลาอย่างรู้มันขึ้นหาข่อยพี่เด้ แล่นขึ้นหาข่อย จะเป็นปลาดูน้อยอีกเด้อครับ ปลาดูที่ว่าไอ้พวกวานเอาเบิดแล้วอยู่แถวนี้
นะปลาดุกแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ <laughs> นัวมาแบบเดียวแฮก็บ่แตกเท่านี้วานมึงนึงนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้สิมันเนาะผู้สิมัน <laughs>
กินมัน
เอา ผู้สิมัน วานบ่แตกกับมันคือเก่า <laughs> เมีย
อันนี้ปลาค่อน้อย
โอ้ โอ้โหเหี้ยคือแตกดีละบาทนี่ บ่เหลือบาทนี่
บ่เหลือแล้วปาน
<laughs> เอานี่ก็ยังปลดอยู่พี่น้องปลดอยู่
โอ้ค่อน้อย
พอน้อยบาทนี่เอา <laughs> มาแม่นแล้ววะ <laughs> เอาขึ้นมาโซ่ ปลาดุกหรือปลาคอ คือส่งโดนให้มันปลาคอใหญ่บ่เนาะบาทนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ปลาดุกบักย่างงามเลยครับเหลืองมี <laughs> โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บ่ได้หรอกโอ้ย
<laughs>
ต้องแหไงดอกว่านนะ จะลุกไปคนมันบ่แม่นแนว
เออ
แหน้อยๆว่านเอา
<laughs> เหียหน่อยจะงมพอง่ายติ <laughs> โอ้ วันตัวปลาดุกครับพี่น้องเหลืองมีหุยเลย เออสวบหัวบนตีนไว้ <laughs> ตอน
ไปมาตื่นคนทีหัน
ขึ้นไปพ่อคนพอดีมันก็ตื่นแล้วบาดนี้
ผู้ดี
เออ
มันเป็นจังไดมันคือว่าตื่นคนทีหัน โอ้ย ปลายังมาตื่นคน
ผมเหียน้อยแล้วห้องบาทละสู่กับพ่อ
เออเอา มาแล้ว
ปลายังมาตื่นคนทีหัน
เอาคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศหาอยู่หากินมาสู่พี่น้องเฮาได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิพาไปหาอยู่หากินแบบใดพี่น้องคอยติดตามรับชมผลงานครับ เดี๋ยวคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับผม หาอยู่ครับแต่ละคนก็ได้ ก็ได้อยู่ได้กินครับ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ